สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ซอยตันนะครับ อันนี้จะมาฝึกขับรถครั้งแรกกับรถคลัตช์ <coughs> ก็คันนี้ก็จะมี 5 เกียร์นะ Honda Monkey นะสตาร์ทขาตั้งขึ้น อันนี้ขับครั้งแรกนะครับ ลองดูเป็นยังไง ใส่เกียร์หนึ่งนะ ช้าๆ ไปเลย นี่ขับครั้งแรกนะครับ เริ่มปล่อยคลัตช์แล้วไปละ ไปละ ไปแล้วไปแล้วเกียร์หนึ่งนะ อันนี้ฝึกขับครั้งแรกนะครับ นางไปแล้ว ไปแล้วเกียร์สองนะ ดูว่าจะดับไหมล่ะ ไปนู่นแล้ว ตรงที่เราฝึกก็จะเป็นซอยตันนะครับ จะไม่มีรถ ตรงนี้ปลอดภัย ปลอดภัยดี ไม่มีรถผ่าน พอไปสุดซอยก็จะเป็นซอยตัน เดี๋ยวก็จะวนกลับมา ไม่มีรถวิ่งเข้าวิ่งออก เพราะโซนนี้เป็นซอยตัน มาลองรถที่ซอยตันครับ ปลอดภัยดี มาละ โอ้ นางขี่ไม่ดับเว้ย มาละ ขี่มาละ ขี่มาละ สูง 150 นะครับ ความสูงของผู้ขับขี่ของงาน เป็นไง ขี่ดีไหม
ดีอ่ะ
แต่ขาความสูงนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะ ก็จะเขย่งขาหน่อยหนึ่ง ไม่หน่อยเลย เขย่งเยอะเลยนะความสูง
สูง 150
เราก็มาลองรถกันเนาะ ดับเครื่องก่อนนะ เป็นไงขี่ครั้งแรก ความรู้สึกดับไหม
ไม่ดับ
ไปดับไหม ไม่ดับเนาะ
ไม่ดับแค่ขี่รถมีคาร์ดอยู่
นางเคยขี่อยู่ แต่ไม่ค่อยได้ขี่บ่อย มายืนใกล้ๆรถหน่อย
ไม่เอา
นางก็จะตื่นเต้นกล้องหน่อย เพราะขี่รถก็ขี่
ถ่ายไปเลย
ขี่ครั้งแรกนะ ก็เมื่อกี้ลองนั่งให้ดูหน่อย เมื่อกี้ อันนี้ก็ตั้งไว้อยู่นะ ไม่ต้องเอาขาตั้ง ความสูง 150 ก็จะเขย่งขาเนาะ ในระดับที่ว่าจอดรถอยู่ตอนนี้ แต่เวลาขับขี่ก็การทรงตัวก็ได้อยู่ ก็ถือว่าขับขี่ครั้งแรกก็ได้แล้ว ไม่ดับแล้ว กับเจ้ามังกี้น้อยคันนี้ครับ เนี่ยพอเราขาตั้งขึ้น ก็อยู่ประมาณ อันนี้คือขาตั้งใช่ไหม จะลองอีกรอบหนึ่งนะ วนไม่ต้องไกลก็วนประมาณนี้ก็ได้
ไปนู้นไปนู้น
ไหน ปล่อยคลัตช์อยู่นะครับฝึกอยู่ ไปแล้ว เราขับที่ซอยตันนะครับปลอดภัยดี ไปแล้ว ใส่เกียร์ว่างเลย ว่างหรือยัง เดี๋ยวมาดูก่อนโอเค
ว่างแล้ว
เกียร์ว่างนะ ก็ขับได้อยู่นะครับครั้งแรกก็ไม่ได้ยาก แค่รู้จังหวะเกียร์แล้วก็คลัตช์
จะเยอะใส่ล้อรถเลย
ก็ถือว่าวันนี้ขับรถได้ ไม่ดับนะครับได้ปกติอยู่ กับเจ้ามังกี้ สีเขียวครับตัวพิเศษ ตัวนี้ผลิตแค่200คันครับ เราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่โชคดีที่ได้มา เป็นไงเมื่อกี้ขี่ไป
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น กับการขับรถคลัตช์ครั้งแรกครับ นางตื่นเต้นนะตื่นเต้นทั้งรถทั้งกล้องครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตาม ด้วยนะครับจะได้มีคลิปใหม่ๆมาให้ดูกัน ก็ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่เราลองรถกันอยู่ ก็ ได้สักพักหนึ่งได้ป้ายขาวก่อนถึงจะมีออกคลิป ไปร้านคาเฟ่บ้างมี คลิปแคมปิ้งบ้างตอนนี้เราลองก่อน เราลองให้มันชินกับตัวรถ นะครับ รูปทรงสวยมากครับ เจ้าลิงน้อยคันนี้ ฝากไปกดติดตามด้วยนะครับกับช่องเที่ยวไปเถอะน้ำมันเหลือ Channel ครับ ไปแล้วครับ